นี่ครับ นี่เป็นหอย สลับหอยลาย หัวเอาน้ำมันสีนะครับ น้ำทรายน้ำหิน นะ เจ้านี่ ไหนคือว่าได้ยินข่าวว่าเอาหอยขึ้นมานี่เด้ นี่ก็แม่นเด้ โอ้ย เอาหอยขึ้นแล้วว่าเอา <laughs> ตาไล่แล้วตาไล่แล้ว ครับได้อยู่ พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่คุณ เออ เดี๋ยวละตัวหอยโอ้นั่นเด้ เป็นยังไงวะโชว์ดู เอ้ยตัวใหญ่นี่กลางมันกัน เออถังหมดตัวเนี่ย เฮ้ย จิตตะคักคัก เต็มถังเต็มถังเลย ถือว่าคักอยู่สุดยอดสุดยอดละ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาภาร channel นะครับ วันนี้ตาภารสิพาไปเบิ้งอย่าง ไปเบิ้งนะครับ ผมไม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตาภารในเด้อครับ ไปเบิ้งกันเลยครับ อันนี้เป็นสวนสุขภาพนะครับ สวน เพื่อสุขภาพ เครื่องเรียนเครื่องร่าง อยู่ ริมทะเลเลย เป็นสวนสุขภาพ น่าเที่ยวครับ ว่างๆก็ลงมาหาหอย โอ้ย เลาะภูเขากันครับ คาดว่าหมองหันน่าจะเป็น เกาะลอยบ่ครับผมบ่แน่ใจนะครับ ลมเย็นสบายครับก็มีแดดหน่อยนึงแต่ก็มีป่าก็มีแน่ บรรยากาศชาวบ้านมาหาหอย เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างครับ ลมแรงหน่อยเด้อครับอาจจะ เสียงลมอาจจะดังเพราะว่า ทะเล น้ำลง อันนี้น้ำลงหลาย ชาวบ้านมาหาหอยกัน ใช่หรอ ได้บ่
เห็นแล้วบ่
แล้ว
เขาบ่ห้องน้ำ
เอาอยู่ห้าบาท <laughs> เสียห้าบาท นี่ครับ นี่เป็นหอย สลับหอยลาย หัวเอาน้ำมันสีนะครับ น้ำทรายน้ำหิน นะ หัวไปกับพ่อ มันบ่คือหัวหอยอันโข่งบ้านเฮาเนาะ หอยไงหอยอิหยังบ่ หอยขัวบ้านเฮาบ่หอย
หอยขัว
จูบ เห็นจมอย่างเนาะทางหนึ่ง
เพิ่นขุด เพิ่นขุดหอยขึ้นเพิ่นบ่เก็บเอาหนูเลยไปทวงเพิ่น
ว่าเพิ่นบ่เห็น
เออเพิ่นบ่เห็น
แหม่ตาลายแล้วบ่
เพิ่นบ่เห็น
หลายถือว่าหลายอยู่เนาะช่วงนี้
ที่อยู่เห็นที่อยู่พอได้กินอยู่
เออเห็น ก็ได้กินอยู่
พอได้ม่วนอยู่จ้า
วัน ทั้งแดดทั้งลมล่ะที
ได้บรรยากาศอยู่จ้า
<laughs> บรรยากาศ เนาะหาอยู่หากินกันจังซี่ละ เอ้ยมึงดูเจ้านี่ จังไดคือว่าได้ยินข่าวว่าเอาหอยขึ้นมานี่เด้ นี่ก็แม่นเด้ โอ
โอ้ย้ติดตะลุง
ย เอาหอยขึ้นแล้วบ่เอา <laughs> ตาลายแล้วตาลายแล้ว ครับได้อยู่ พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่พุ่น เออ กวยขึ้นกวยขึ้นมาเบิ่ง
ไง มันก็เหมือนคนกินเนาะ
นั่นเออ นี่มันเป็นลมแล้วว่าซั่น โอ้แดดบ่ความแล้วได้ได้ยักหน่อยวะ <laughs> เอาขวดเด้อ เอาอยู่บ่ยาดม
นี่ไง
อืม นี่นะครับมันก็เป็นหน่วยจังซี่ล่ะนี่ มันสิ ครับอยู่ นี่ก็นอนอยู่ห้องซื่อๆล่ะ มากันเอาบรรยากาศนำ บรรยากาศร้อนๆลมๆ เออ
เที่ยวหอยถึง
เออแล้วตัวหอยโอ้นั่นเด้ เป็นยังไงเอามาโชว์ดู เอ้ยตัวใหญ่นี่ล่างมึงนะ เออ เออได้ตัวใหญ่ๆใคร ฮะ <laughs> บรรยากาศแบบหลายเลย มาหลาย
นั่งไปเรื่อยๆเหรอ เออไม่ใส่กระเป๋า ก็นี่แหละ
ได้เสียมาได้ไหนโอ้หลังบ้านบ่
หลังบ้านลุง ไม่ค่อยคมหน้าตัวเขา
เออ เสียเสื้อเสื้ออยู่ฮัด เช็ดแชวย้อนแล้ว
ไม่เห็นเลยลุง
อืม
ทำที่กินเลยนั่น ไม่ต้องอันนี้ก็ได้ล่าง
นี่
นี่ตัวใหญ่
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ตัวนึง
อืม
ไปเลย จังอ้วนคือเก่า
โอ้ คักเนาะผู้เป็นเซียน นี่เซียนประจำโอ้
พูดนะ
อยู่หน้ามันจะหน่วยใหญ่ๆไหม เออเสียมเพิ่นบ่ใหญ่หรอกเสียมน้อยๆเอาเจาะนั่นนี่แต่หน่วยมันจะอันใหญ่ๆเด้เนี่ย
เลี้ยงไว้เนาะเลี้ยงไว้เนาะนี่เนาะ
เพิ่นนั่นหมายมองไว้ไหม
ขุดหลุมฝังไว้เนาะ
บอกหมู่ไปทางอื่นเจ้าของเอาอยู่ผู้เดียว
ขุดหลุมฝังไว้เนาะ
มันก็ม่วนอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ที่แดดๆลมๆจังหน่อยนี่ ม่วนเป็นม่วน
ใส่บรรยากาศด้วยค่ะ
บรรยากาศ หาหอย มาจะพัก งานบ่มีโอเลยหาอยู่หากินไปแล้วครับ
ซื้อกินง่ายมานี่ยังม่วนได้จ้าเด้อ
บรรยากาศอยู่ทหาร เจ้าของร้านก็ว่า นั่นเสียงไฟ
<laughs>
ตหนักเสียงของแห้งอันนั้นบ่แม่นบ่น่ะ
บ่แม่นลุงมันจ่าย
ตาย
ซื้อเอาเนี่ย
อืม แม่นบ่แต่
อืมเบิดต้น
เอ้ยแต่มันได้อยู่มันอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ หอย
หากินง่ายกว่าหอยขัวบ้านเฮาคนเด้อ
อืม
บ้านเฮามันจะเกลียกขี้ตมเอาเลยเด้อผู้
อ่าเดี๋ยวจะถ่ายรูป ใส่กล่อง
น้ำมีปัญหาขนาดมันยังเอาอันเจ้าอี้เลยว่าเนาะ มันนั่งลงจมพวกไปว่ามันสิหงายแค่ตกใจไปว่า
นี่ครับบรรยากาศ ชาวบ้านหาหอย หาหอยไปกิน ช่วงไม่โอ้ไม่งานก็ต้องหาหอยแหละครับ หากิน
นี่ไงตา
หืม
นี่ นี่
นี่นะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวจะเฝ้าอยู่ เจ้าเอามาขึ้นมาเบิ่งเนี่ยอย่าเฝ้าใส่ยังว่าถึงใส่เทียเดียว เดี๋ยวมา โอ้เป็นจุ่มเลย เป็นจุ่มเลยนี่ มันเพียงเลย สองสามเลย แต่เปล่า ผ่านวะครับ
ครับ
ผ่าน
ได้ครับ
ไหนมันเป็นยังไง
มันอยู่ตามสายนี่
เขาเรียกหอยอะไรครับเนี่ย
หอยกระปุกครับ
หอยกระปุก มานานนี่ยังครับ
มาได้สักพักแล้วครับ เดินหาหอยนี้หอยมะผู้
อ๋อหอยแมงภู่
เพิ่งมา
น้ำมันมาแล้วใช่ไหมเนี่ยน้ำจะขึ้นอ๋อเนี่ยเนี่ย หอยตลับใช่ไหม
หอย
อ๋อหอยกระปุกใช่ อ๋อ หอยตลับจะอีกต่างหากใช่ไหม โอ้ได้เยอะครับหอยแมงภู่โอ้นี่เนี่ย เอาไข่มาลงด้วยเหรอแห
ไม่ครับเก็บไว้
อ๋อ
เราทิ้งไว้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะพวกปลาเล็กปลาน้อยมันจะมากินตาย
อ๋อของของประมงนะครับ
เราก็จะเก็บไปทิ้ง
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากศรีราชาครับ
อ๋อ
ตรง สวนเสือนะ
อ๋อ นี่ครับปูเสฉวน ครับ น้ำมาแล้วครับ ไหลมาแล้ว มันบ่ครับ มันไหม ได้ไหม ไหนก็ดูหน่อยนะ โอ้ น้อยอะไรครับเนี่ย กระปุก โอ้ได้เยอะ โอ้ เยอะครับเยอะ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  โอ้ เยอะเลย มานานหรือยังครับเนี่ย ได้อยู่ได้ อ๋อ มาด้วยกันใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋อด้วยกัน มามาครับ อาหารใหม่ บรรยากาศ หาหอยทะเลมาฝากพี่ฝากน้อง ลมๆแดดๆจังหน่อย เออสรุปผลงานก็พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
ผลงานวันนี้
อันนี้ ได้พัดอยู่
น้ำก็กำลังขึ้น
นี่เหยียบเต็มถังหมดตัวนี่
เอา
เฮ้ย
แกเอา
มีแต่คักๆเต็มถังเต็มถังเลย ถือว่าคักอยู่สุดยอดสุดยอดละมือนี่ ถังนี้จะได้หน่อยยักหน่อย ถังนี้เต็ม ถังนี้ก็เต็มโอ้ คักแล้วคักแล้ว เอาเอาพอได้อยู่ได้กินครับหาหอยมือนี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้กันเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตาภาร channel นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ